ใครที่เคยมามาเลเซียรับรองต้องเคยกินบะหมี่ผัดมาม่าหรือเขาเรียกว่า Maggi Goreng Mamak วัตถุดิบที่ต้องเตรียมง่ายมากมีดังต่อไปนี้จ้า และที่ขาดไม่ได้ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของมาเลเซียรสแกงกะหรี่ เจซี่เชื่อว่าทุกคนถ้าใครเคยมามาเลเซียต้องเคยชิมหมี่ผัดมาม่าแล้ว โดยเฉพาะเขาจะเปิดในตอนกลางคืน และส่วนใหญ่จะขายข้างทาง คนผัดก็จะเป็นอินเดียมั่งหรือเป็นคนแขกขายมั่ง บะหมี่ผัดเนี่ยโคตรดังเลยในมาเลเซีย ถ้าใครยังไม่เคยมา แล้วมามาเลเซียต้องชิมนะคะ มาจ้ะ เรามาต้มบะหมี่ก่อน ตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปต้มประมาณ สาม นาที หลังจาก สาม นาทีผ่านไปเราค่อยใส่กุ้งลงไปจ้า ถ้าใครไม่มีกุ้งใส่เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ใจจะปรารถนา แต่วันนี้เจซี่มีกุ้งเลยใส่กุ้งลงไป กุ้งต้มประมาณนาทีหนึ่งก็ได้แล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาได้เลย กุ้งอย่าต้มนาน เพราะต้มนานรสชาติจะหายไปไม่อร่อยนะคะ นาทีนึงก็โอเคแล้ว เนื้อกำลังดีเด้งดึงดัง หลังจากนั้นเรามาเตรียมผัดได้เลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็นำผักที่เราเตรียมไว้เมื่อตะกี้ใส่ลงไปให้หมดเลยจ้ะ ที่เมืองไทยเขาจะมีข้าวต้มรอบดึกใช่ไหม แต่ที่มาเลเซียดังที่สุดก็คือบะหมี่นี้ บะหมี่รอบดึก ถ้าจะเรียกกันอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะเขาจะขายเอาตอนดึกๆเท่านั้นน่ะ ธรรมดาเวลาตอนเช้าหรืออ่าเที่ยงอย่างนั้นเขาไม่ค่อยขายกันหรอก เขาขายเอาตอนดึกๆ โดยเฉพาะถ้ามีบอลด้วย โอ้โห ดูไปกินไปโคตรสนุกเลย โอเค ผัดไปแป๊บนึง ถ้าน้ำเริ่มจะแห้งแล้วเราก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ ประมาณครึ่งแก้วก็ได้แล้ว พอคลุกคลิก พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปเลย ผงกะหรี่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ใส่ซอสหวาน ถ้าไม่มีซอสหวานใช้น้ำตาลแทนก็ได้นะคะ อัตราส่วนทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่ซอสพริกลงไป แล้วผัดให้เข้ากันเลยจ้า ถ้าระหว่างผัด เอ่อ มันรู้สึกว่าแห้งๆหน่อย เราก็เติมน้ำลงไปหน่อยก็ได้นะคะ พอคลุกคลิก พอผักเริ่มสุกแล้วเราค่อยใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับ กุ้งที่เราต้มไว้เมื่อตะกี้ลงไปได้เลยจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ไข่จ้ะ วิธีใส่ไข่ของเจสซี่ก็คือโกยทุกอย่างไปข้างๆก่อน มีช่องว่างของในกระทะนั้น เจสซี่ก็ตีไข่ลงไปเลย ผัดให้ไข่สุกก่อน แล้วค่อยปนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเรา ลงไปพร้อมกันนะคะ วิธีนี้จะทำให้บะหมี่ไม่แฉะ ระหว่างนี้อย่าลืมต้องคนไข่ของเรานะคะ คนจนมันสุกเลย คนจนมันข้นไปเลยนะจ๊ะ พอแห้งได้ใจแล้วเราค่อยผสมรวมกันเลยจ้ะ ผัดให้เข้ากันทีเดียวเลย เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหม ถ้าใครมามาเลเซียแล้วคิดถึงหมี่ผัดมามะลองทำดูนะจ๊ะ ถ้าใครยังไม่เคยก็ลองทำชิมดูก่อน และหลังจากประเทศเปิดมามาเลเซียได้ลองมาออเดอร์ดูนะจ๊ะว่าเหมือนหรือเปล่า เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจสซี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจสซี่ แล้วคลิปหน้าจะทำอะไรกินอีก คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ บายจ้า